อ่าเนาะในมื้อนี้เนาะเราจะมาสอนท่านผู้ชม วิธีการดาวน์โหลดวิดีโอหรือว่าคลิปวิดีโอจาก Facebook เนาะเพราะว่าเพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าอาจจะมีหลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้วิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากใน Facebook เพราะว่าสายเขี่ย Facebook ไปวันๆอาจเจ้าเจ้าอาจจะไปเห็นคลิปหรือวิดีโอหรือว่าเนื้อหาอีหยังดีๆที่เจ้าต้องการอยากเก็บไว้หรือว่าอยากดาวน์โหลดไว้เบิ่งเวลาเจ้าบ่มีเงินเน็ตหรือว่า เวลาเจ้าออฟไลน์เนาะฉะนั้นมื้อนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook แบบบ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปบ่จำเป็นต้องหาตัวช่วยอีหยังเพิ่มเติมให้มันยุ่งยากเนาะเอามาเบิ่งก่อนอื่นมาเลยเราก็เข้าไปที่ Facebook เราก่อนเนาะเลื่อนหาวิดีโอเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะเลื่อนหาวิดีโอที่มันบ่มีลิขสิทธิ์อาจจะเลื่อนไปหาเห็นวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งที่เจ้าต้องการแล้วจะคลิกเข้าไปเนาะขึ้นไปได้นี่ก็ปิดเสียงไว้ก่อน ขึ้นมาในนี้เนาะจะเปิดขึ้นมามันเด้งขึ้นมาในหน้าเพจหน้า Facebook ของเจ้าของแล้วมันจะมีสามขีด มันก็จะมีสามขีดอยู่เทิงนี้คลิกเข้าไป มันจะเด้งหน้าตานี้ขึ้นมาเนาะมันจะบอกว่าคัดลอก คัดลอกลิงก์เนาะหรือว่าคัดลอก ยู อาร์ แอล คือกันนั่นล่ะเนาะคัดลอกลิงก์หรือว่าคัดลอก ยู อาร์ แอล หรือว่า Copy หั้นนะเนาะคลิกเข้าไปคัดลอก แล้วก็เฮากลับไปเนาะไปแล้วไปหาเบราว์เซอร์ที่มีชื่อว่า Google Chrome เนาะเบราว์เซอร์นี่บ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดทุกคนต้องมีอยู่แล้วเนาะถ้าว่าเจ้าบ่มีอีหลีเจ้าไปลบออกเนาะเจ้าก็ไปดาวน์โหลดเอาในเฟซใน Google Play ของเจ้าเนาะคลิกเปิดมันขึ้นมา แล้วก็มาวางในแถบค้นหานี่ก็ได้ หรือว่าในแถวเทิงนี่ก็ได้เนาะถ้าว่าไผที่เคยเข้าแล้วคลิกเข้าไป วางเนาะเดี๋ยวจะเด้งขึ้นมาเทิงแบบนี้เนาะหรือว่าไผที่เข้ามา มันอาจจะอยู่หน้าอื่นให้จะมาวางในเทิงนี้เลยก็ได้เนาะเออแบบนี้เนาะแล้วเจ้าก็เลื่อนมือเจ้าเลื่อนมาเลื่อนมาทางหน้านี่มันจะมีทางหน้านี่มันหลายคนอาจจะขึ้นบ่คือกัน หลายคนอาจจะขึ้นมาว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก เนาะแต่ของข้อยนี่มันขึ้นว่า เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก เนาะให้เอาแต่ M นี่มา หรือว่าไผมี W ให้ใส่ให้เปลี่ยน W ออกเนาะให้พิมพ์ใส่แทนว่า M M คือกันล่ะ M B A S เนาะแล้วก็ I C หรือว่า m basic dot facebook แล้วก็ตามด้วยลิงก์ของเราแล้วก็คลิกไปเดี๋ยวมันจะเด้งมาหน้านี้เนาะมันจะขึ้นมาวิดีโอที่เรา copy ลิงก์มากี้นี้คลิกเข้าไปเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาในนี้ถ้าว่าไผที่เคยล็อกอิน Facebook ไว้ในเบราว์เซอร์แล้วมันจะบ่ถามเนาะถ้าว่าไผที่ยังบ่ทันได้ล็อกอินจักเทื่อให้เจ้าล็อกอิน Facebook ของเจ้าใส่ชื่อ Facebook แล้วก็รหัสผ่านของเจ้าเข้าไปเทื่อหน้ามันจะบ่ถามอีกเวลาจะโหลดเทื่อหน้า ໃສ່ຊື່ Facebook ແລ້ວກໍໃສ່ລະຫັດຜ່ານຂອງເຈົ້າເນາະ ໃສ່ຊື່ Facebook ຂອງເຈົ້າ ຫຼືວ່າອີເມວຂອງເຈົ້າ ແລ້ວກໍໃສ່ລະຫັດຜ່ານ Facebook ຂອງເຈົ້າ ຄລິກເຂົ້າໄປ ເຂົ້າສູ່ລະບົບ ມັນຈະຖາມແຕ່ເທື່ອດຽວນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າເທື່ອຕໍ່ໄປ ຖ້າວ່າເຮົາເຊບລະຫັດຜ່ານ ມັນກໍຈະບໍ່ຖามອີກ ລໍຖ້າເດ້ ຈະເດ້ງຂຶ້ນມາໜ້າຕາປະມານນີ້ ມັນຈະເດ້ງວິດີໂອນີ້ຂຶ້นมา คลิกเข้าไปอีกบาดหนึ่งเนาะ คลิกปิดก่อนก็ได้ หรือจะอยากเบิ่ง แล้วก็มาคลิกสามขีดในหลุมนี่ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเห็นบ่ คลิกเข้าไปดาวน์โหลด มันถามอนุญาต Google Chrome ขอสิทธิ์เข้าถึง คลิกต่อไป อนุญาตเนาะ อันนี้มันก็ดาวน์โหลดลงเครื่องของเรา รอถ่าเนาะ อ่า ไปหาอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่างอีกเบิ่งอีก อ่า เป็นตัวนี้เนาะ คลิกเข้าไป คลิกสามขีด คลิกคัดลอก ไปที่ Chrome คลิกขึ้นมาเนาะ คลิก ยู อาร์ แอล อยู่เทิงเนาะ address มัน คลิกวางเลย คลิกเลื่อนมาทางหน้าเด้ เห็นบ่ ตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็น W เนาะ W ก็อยากจะกระลบออกแต่ W ถ้าว่าไปเป็นตัว M ก็พิมพ์ต่อ M เลย หรือว่าลบ M ก่อน แล้วก็พิมพ์ไปใหม่ก็ได้เนาะ ใส่ M B A S I C แล้วก็ dot Facebook แล้วก็คลิกไปเลย นี่วิดีโอเฮามันดาวน์โหลดแล้วแล้วกี้นี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเด้งมาในหน้านี้เนาะ มันจะบ่ถามอีกบัดนี้เพราะเฮาเคยล็อกอินแล้ว คลิกเข้าไปใหม่ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา คลิกสามขีดเลย ดาวน์โหลดเลย เราถามมาดาวน์โหลดเนาะ วันนี้เรากลับไปในเครื่องของเราไปเบิ่งวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมา ไปเบิ่งวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมา มันอยู่ในแกลเลอรี่หรือว่าไปอยู่ในไฟล์ตัวอื่นก็ไปหาเบิ่ง เด้ของข้อยโหลดมาเห็นบ่ เด้เราก็สามารถเลื่อนได้เห็นบ่ หรือเจ้าหาในนี้บ่เห็น เจ้าไปที่ไฟล์ของเจ้าเนาะ หรือว่า My File ของเจ้า คลิกเข้าไปที่อันเครื่องของเจ้า หรือว่า เอ ส ดี card ของเจ้าเนาะ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเด้ มันจะมีวิดีโอของเขาขึ้นมา รอถ่าวิดีโอหนึ่งกำลังได้เด้ มันจะโหลดมาทั้งสองเห็นบ่ เจ้าก็เลือกเปิด จะเปิดผ่านตัวใด เลือกเอาเนาะ เฉพาะครั้งนี้ก็ได้ เด้ เราก็สามารถเปิดวิดีโอได้แบบออฟไลน์ได้ หรือว่าเก็บไว้เบิ่งได้เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดคลิปหรือวิดีโอจาก Facebook เนาะ ที่เจ้าเลื่อนไปเลื่อนมา เจ้าเจอคลิปที่เจ้าถูกใจ เจ้าสามารถดาวน์โหลดไว้เก็บเก็บไว้ในเครื่องของเจ้า เพื่อเจ้าอยากจะไว้เบิ่งไว้หยังก็อย่าเรื่องของเจ้าเนาะ อันนี้ อ่า คลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว มีประโยชน์ใดๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะได้หาคลิปอื่นๆ มาสอนท่านผู้ชมในอนาคต อ่าขอขอบใจ